คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง 3 อย่างนะครับที่ผู้โดยสารเนี่ยเขาต้องการนะครับ แต่ว่าเราไม่มีใช่ไหม 1ก็คือ WIFI นะครับ 2 ก็คือหนังนะครับจอทีวี และ 3 ก็คือ WC นะครับ WC ก็คือห้องน้ำนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงห้องน้ำก่อนนะครับ ห้องน้ำเนี่ยจะมี เฉพาะนะครับ รถบางคันเท่านั้นนะ คันที่ผมใช้อยู่เนี่ยไม่มีนะครับ มันก็เลยกดใช้ไม่ได้ ตอนนี้นะครับในเกมเนี่ยจะมี รถทั้งหมดนะครับ 11 คันที่มีห้องน้ำนะ ก็คือคันนี้นะครับ คันนี้คือคันที่ถูกสุดที่มีห้องน้ำ ราคา 46K นะครับ ต่อไปจะเป็นคันนี้นะครับ ราคา 99.5K ต่อไปจะเป็นคันนี้นะครับ Setra คันนี้ได้ลิขสิทธิ์เหมือนกับเบนซ์เลยนะครับ ที่เพิ่งอัปเดตไป ต่อไปจะเป็นคันนี้นะครับ 119K อีกคันหนึ่ง 2 ชั้น แล้วก็คันข้างๆกันเลยนะครับ 180K แล้วก็เป็น Scania นะครับ 260K แล้วก็ข้างๆนะครับ 273K นะครับ ต่อไปจะเป็นคันนี้นะครับนี่ แล้วก็ คันนี้นะครับ 320K สุดท้ายจะเป็น Volvo นะครับ นี่คือ 11 คันนะครับที่มีห้องน้ำ ก็ซื้อไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งนะครับ WIFI กับทีวีกัน มาที่ตรงนี้นะครับ กดเลือกรถที่เราซื้อมาเมื่อกี้ กดปรับแต่งตรงนี้นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เขาจะให้เราซื้อจอทีวีนะครับ แล้วก็ WIFI ตอนนี้เราสามารถกด WC ได้แล้วนะครับ นี่คือห้องน้ำนะครับ อันนี้คือ WIFI แล้วก็อันนี้คือ TV นะครับ เอาไว้ดูหนัง อันนี้คือ 3 ฟีเจอร์หลักๆที่ เราจะต้อง ติดตั้งเองนะครับ